เมื่อเรามี mindset ก็คือเรามีเป้าหมาย เมื่อเรามี know how ก็คือเรามีเข็มทิศต่อไปก็ how to คือวิธีทำนั่นก็คือเรือที่จะวิ่งเข้าไปชนเป้าหมาย
You're the last one. Complete the mission.
คือจริงๆแล้วเนี่ยที่พี่ออยไม่ได้แบบเขาเรียกว่า ลงรายละเอียด detail ของการทำนายหน้าสักทีหมายถึงขั้นตอนการทำนายหน้านะเว้ยแล้วทำไมถึง สอนแต่ mindset สอนแต่ know how มันมีเหตุผลคือถ้ามึงอ่ะไม่ mindset มึงไม่ผ่าน know how มึงไม่ได้อ่ะ ไม่เฉพาะการขายอสังหาริมทรัพย์นะทุกอย่างเลยขายของทุกอย่างทำธุรกิจทุกอย่าง ไม่มีทางรอดเลย mindset มันก็คือวิสัยทัศน์ know how มันก็คือความคิด how to มันคือวิธีทำ เพราะฉะนั้นหลักการการเป็นนายหน้าเนี่ยมันก็เหมือนหลักการการทำธุรกิจทุกๆอย่างเลย คือต้องมีวิสัยทัศน์ก่อนแล้วก็จะต้องมีความคิด วิธีคิดแล้ววิธีการลงมือทำอ่ะมันมาทีหลังคือใครๆก็ถามหาแต่วิธีทำวิธีทำวิธีทำเฮ้ยแล้วพี่ออยไม่สอนสักทีวะใช่ป่ะคือมีคอมเมนต์มาถามพี่ออยอย่างเงี้ยในคอมเมนต์ใน inbox เยอะมากเลยว่า แล้วเมื่อไหร่จะทำคลิปวิดีโอสอนวิธีลงมือทำสักทีอ่ะพี่ออย คือคลิปเนี้ยจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไม mindset แล้วก็ know how มันถึงสำคัญกว่า how to คือถ้า mindset ไม่ผ่านอย่างเรื่องการเป็นนายหน้าเนี่ย mindset เนี่ย ก็คืองานขาย ถ้าเรายังมองว่างานขายเนี่ยเรายังเป็นการไปตื้อไปง้อไปขอเขาอยู่เนี่ย mindset เรายังเป็นอย่างนี้ขายให้ตายก็ขายไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ย มันบิดมันเบี้ยวไง เหมือนขับเรือไปด้วยกันแล้วหักผิด1 องศา มันไปคนละทางไม่มีทางหากันเจอแน่นอน เพราะงานขายไม่ใช่การไปตื้อไปง้อไปขอเขาแต่งานขายเนี่ย เราต้องมองให้ทะลุว่า คนที่เราจะไปขายหรือคนที่จะซื้อของเราน่ะเขาได้อะไรก่อน ถ้าเราหาตรงนี้นั่นหมายถึงว่าเราเป็นผู้ให้แล้วเมื่อเรามีจิตที่จะให้ เราจะขายได้อย่างสบายใจมันจะออกมาจากจิตใต้สำนึกของเรามันจะเป็นการวินวินกันทั้งคู่คุณได้บ้านได้คอนโดที่ดีได้ที่ดินที่ดีทำเลที่ดีศักยภาพที่ดี เราได้ค่าคอมแต่ถ้าคิดว่าโอ๊ยไปขายของเขาเราจะได้ค่าคอม 50,000 ว่ะเราจะได้คอม 100,000 ว่ะ เวลาที่คุณออกไปขายเวลาที่คุณออกไปเสนอโปรเจกต์ให้เขาเนี่ย รับรองเลยว่า ไม่รอด เพราะอะไร เพราะคุณต้องการที่จะไปเอาชนะฉันต้องชนะฉันต้องได้ฉันต้องได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาเนี่ย มันจึงเป็นการที่ทำยังไงก็ได้ ให้เขาซื้อแม้กระทั่งบังคับเขาซื้อ โดยที่ไม่ได้รู้โดยที่ไม่ได้คิดเลยว่าเขาอยากซื้อจริงๆไหมทำไมเขาต้องอยากซื้อ เพราะฉะนั้น mindset ในการขายอสังหาริมทรัพย์คือทำให้เขาอยากซื้อจากภายในทำให้เขามองเห็นความคุ้มค่าของอสังหาริมทรัพย์ที่เรานำไปเสนอขาย และต่อมา know how know how คือวิธีการคิด วิธีการคิดต่างจาก mindset ยังไง mindset นี่บอกไปแล้วนะยกตัวอย่างให้เมื่อกี้นี้ แต่วิธีการคิดเนี่ย เราจะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็วางแผนการทำงาน วางแผนทุกๆอย่างออกมาในมโนเราซะก่อน ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันได้อะไรมันให้อะไรมันให้คุณค่ากับใคร ให้อะไรกับใครนั่นแหละคือการหาลูกค้า ถ้ารู้แล้ว มันคือเข็มทิศอะ ถ้ารู้แล้วว่า สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันให้คุณค่ากับใครให้อะไรกับใครและใครได้ประโยชน์อะไร มันเป็นการตั้งเข็มทิศว่า นี่แหละลูกค้ามึงมึงหาลูกค้าเจอแล้ว ต่อมาถึงจะเป็น how to คือขั้นตอนการลงมือทำงาน เข้าใจไหม นี่คือหัวใจเลยเพราะฉะนั้น ทำไมพี่ออยถึงสอนแต่ mindset know how mindset know how เพื่อปรับพื้นฐานของทุกคนก่อน เมื่อทุกคนปรับพื้นฐานได้แล้วมี mindset ที่ดีเกี่ยวกับงานขายแล้วมี know how ที่ดีคือรู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะไม่ใช่เอาแต่ตุ้งตุ้งขายขายเยอะๆตุ้งตุ้งขายขายเยอะๆแล้วก็ท้อแอะขายไม่ได้แอะตายแล้วไม่เอาดีกว่าแอะ
Oh no!
มันไม่มีอะไรง่ายขนาดนั้นอสังหาริมทรัพย์มันเงินก้อนใหญ่ถ้าคุณคิดว่า คุณจะมาขายได้แจ๊ท้อแอะเลิกแล้วมันอยู่ดีๆมันจะมีคนวิ่งมาซื้อกับคุณวิ่งเอางานมาให้คุณ คิดผิดครับ ไม่ต้องทำ ทำยังไงก็ไม่รอดโอเคนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า จะมาบอก how to ก็คือขั้นตอนทำงานให้ละเพราะพี่ออยมั่นใจแล้วว่าที่ให้มาทั้งหมดหลายๆคลิปเนี่ยให้ mindset ให้ know how มาหลายๆคลิปเนี่ย น่าจะไปปรับ ระบบอะไรหลายๆอย่างระบบภายในของทุกคนได้เยอะแล้ว mindset know how มันคือการปรับพื้นฐานระบบภายในเมื่อเรามีระบบภายในที่เข้มแข็งเราถึงจะลงมือทำ พอเราลงมือทำปุ๊บ เราจะมีความอดทนมีความวิริยะอุตสาหะกับมันมากพอเพราะว่าพลังข้างในของเราอ่ะ มันแข็งแรงมากแล้ว เราอยากจะสำเร็จมากพอแล้วเมื่อเรามี mindset ก็คือเรามีเป้าหมาย เมื่อเรามี know how ก็คือเรามีเข็มทิศ ต่อไปก็ how to คือวิธีทำนั่นก็คือเรือที่จะวิ่งเข้าไปชนเป้าหมายตามทิศทางที่เราได้ เล็งได้ดูเอาไว้แล้วมี3ข้อนี้ยังไงเราก็ขายได้ยังไงเราก็สำเร็จใน การเป็นนายหน้าแน่นอนแล้วคลิปหน้า พี่ออยจะสอนวิธีการลงมือทำนั่นก็คือ how to เป็นขั้นเป็นตอนให้อย่างละเอียด ติดตามคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ